สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่วัด น้ำ วัดค่ะ หลวงปู่ทวดเนาะ
หลวงพ่อทวดอะไรหลวงพ่อคูณ มึงโคตรมีความรู้เลยอะ
หลวงพ่อคูณนะคะ แถววังน้ำเขียวนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนมัสการ หรือไปไหว้หลวงพ่อคูณนะคะ มาวังน้ำเขียวกี่รอบก็ไม่เคยได้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้กันให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ สามารถแวะมาได้นะคะ ใครที่มาเที่ยววังน้ำเขียวแวะมาไหว้หลวงพ่อคูณก่อนนะคะ องค์ใหญ่มากค่ะ เป็นสีทองค่ะ จะมี
วัดอะไรหลวงพ่อคูณวัดอะไร
เอาก็แต่ไม่ใช่วัด
วัดบาลาย
วัด
ใช่
หลวงพ่อคูณอยู่ที่วัดบ้านไร่ แต่ที่นี่ไม่ใช่วัดบ้านไร่
นี่ก็วัดบาลาย
เอาเหรอคะวัดบ้านไร่ที่วังน้ำเขียว ถ้าผิดคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้หน่อยนะคะ จะมีจุดพอมาถึงเขาจะมีจุดดอกไม้ธูปเทียนอยู่ นี่ค่ะ แล้วเราจะทำยังไงดีคะเราเป็นพวกไม่พกเงินสดเลย เราก็อดค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้แบบไหว้ท่านสดๆเลยแล้วกันเนาะโอเคค่ะ ตามขึ้นมาเลยค่ะ ถอดรองเท้าก่อนอันดับแรก เราก็ไม่รู้นะคะ เราก็ทำตามเขาเห็นเขาถอดรองเท้าเราก็ถอด หลวงพ่อคูณนะคะ ที่วัดบ้านไร่จริงๆแล้วจะอยู่ที่ด่านขุนทดแต่นี้ก็เป็นที่วังน้ำเขียวที่เป็นองค์ที่ใหญ่มาก
สาขาสอง
ฮะ
สาขาสอง
เป็น <laughs> หลวงพ่อคูณสาขาดำก็บาปไปทุกที่เลยเนาะ ขึ้นมากันเลยค่ะ
เด็กดีที่ไหน
ใช่จริงๆค่ะเจอคำเขาเรียกว่าอะไรนะคอนเซ็ปต์ของหลวงพ่อคูณกูให้มึงเดินทางปลอดภัยครอบครัวมีสุขหลวงพ่อคูณแน่นอนค่ะ รอบนี้เราเข้ามาลึกๆลึกๆเห็นภูเขาอยู่นะ แต่มีจุดกางเต็นท์เยอะอยู่นะ
เดี๋ยวน่าจะได้ไปท้ายอ่างอ่ะน่าจะไกลสุด น้ำตกน่าจะออกไปไกล ตกน่าไม่มีน้ำ สบาย
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง
กล็อก
เอ้ยกล้องต้องเซ็กซี่ขนาดนี้เลยเนาะ
กล็อก
วันนี้อยู่กับน้องอะไรคะ
น้องนุกค่ะ
น้องนกและคู่ตุนาหงันของเขานะคะ ตุนาหงันพี่พูดถูกไหมคำนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามากางเต็นท์อยู่ที่ไหน ชื่อไร่ว่าไร่
ไร่อะไร
กันเอง
ใช่ไร่อะไรไม่รู้เป็นพื้นที่ส่วนตัวของพี่แบงค์นะคะ
เป็น private ไหนพี่แบงค์คนไหน คนนู้นนะคะ คนนู้นเราชี้ดูคนนู้น ตอนนี้หนุ่มๆเขากำลังเล็งที่นะคะ ต้องถางป่าไหม
ใช่ต้องถาง
ที่พี่ว่าต้องถางนะ ตรงเนี้ย ถ้าถางตรงเนี้ยปุ๊บ เราจะเห็นวิวหมดเลย ตรงเนี้ยใช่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 ไอโย ไอโย มาวินกับผมและ มาตินกับผม วันนี้ผมมาออกแคมปิ้งอีกแล้วนะครับผม นี่ใช่ไหมคะ วันนี้ไม่มีน้ำเล่นเนาะน้องมาวินเนาะ ว่าเราก็ระบายสีไปก่อนละกัน นี่ค่ะกางไปแล้วหนึ่งเต็นท์นะคะ เต็นท์ของคุณก้องภพนะคะ ขนาดไม่ทำครัวเขาก็ต้องใส่ชุดเชฟนะคะ นี่คนเดียวล้วนๆนะคะ ยืนดูอย่างเดียว จะเสร็จแล้วกางก่อนเพื่อนเลยจ้า อันนี้เต็นท์น้องบอลนะคะ นี่เดี๋ยวเต็นท์น้องบอลจะเก่ามาให้ดู ยี่ห้ออะไรนะ บอกพี่อีกทีหนึ่งสิ
วิดาลิโดครับ
อ๋อเออเคยเห็นในรูป
น่าจะใช่นะ ใช่ไหมพี่
<laughs>
แบงค์สมใจ
อะไรดีโดดีโดนะ
น่าจะกางไม่ยากหรอกมั้ง
เต็นท์กระโจมทรงหัวกระจู
ไม่เหมือนกันน่ะผมว่า
ใช่ไหม
แต่มันน่าจะกางง่ายกว่าของ DOD ไง
โอ้ยดีโอดีก็ง่าย
DOD อันนี้มันสี่มุมไง
อ๋อ
ของ DOD กี่มุมอ่ะ
หกเหมือนหกมุม
อันนี้ดีกว่าถูกกว่านิดหน่อย
เออใช่จริง คุณดำเขาไม่เอา
รอก่อนรอก่อนไอ้หนูรอก่อนเทียเต้นเทีย
พี่ว่าฝั่งนั้นยุงน่าจะเยอะนะ
อุ้ยเยอะตั้งแต่เดินมาแล้วอ่ะยังไม่ได้กาง
<laughs> จริงๆ นี่นะคะนายแบบของเรานะคะ
ค้อนใช่ไหม
น้องเกฟนะคะ น้องเกฟมีสาวๆถามหาด้วยอะอยากได้วาร์ปของน้องเกฟอะค่ะ พอโพสต์รูปไปแล้วอะเอ้ย
มีค้อน ต้องการค้อน
<laughs> เราต้องนั่งดูไปก่อนนะคะ
ทำไมใช้บ้านหลังเก่าล่ะ
โยสวัสดีครับผม พึ่งสวัสดีครับพึ่ง <laughs> นี่ต้องอย่างนี้สวัสดีครับผมพึ่ง <laughs> แล้วในกล้องมันจะแบบใหญ่ สวัสดีครับผม พึ่ง
เฮ้ยของพี่แบงค์ของพี่แบงค์
<laughs> โคแมนนะคะ โคแมน โคแมนกลางคนเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะเหงา ต้องมีเพื่อนกลางด้วย สวัสดีค่ะ เรามาถึงกันแล้วนะคะ จุดกางเต็นท์ของเรา ชื่อว่าไร่กันเองนะคะ เป็นของพวกกันเองค่ะ ตอนนี้เขากำลังไปทำ
<laughs> พวกกันใช้คำว่าพวกกัน
ของพวกกันของคุณพ่อของคุณพ่อ คุณพ่อของท่าน เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาไปตกปลากันไปค่ะ
ท่านผู้เจริญ
ชมสวนไปด้วยนะคะหันไปดูแบบบรรยากาศสวยมาก โอ๊ยแป๊บหนึ่งนะคะ
เนี่ย ทีเด็ด
ชุดดิฉันมัน
นี่ไม่ใช่มันแป้งนะมันหวานนะ
ญี่ปุ่น มันญี่ปุ่น
พูดไปใครเขาจะเชื่อ
ไปทางไหนเราจะหลงไหมอะดำ
ไม่หลงหรอกโอ้แค่นี้หลงนะจะว่าไง
มานะคะ ฮะ ไปตกปลา ธรรมชาติ
มาดิ
เขาไปทางไหนกันแล้วอะดำ
ตรงไปตรงไปนั่นน่ะเห็นไหวๆอยู่ โอ้ยมึง เดินเข้าป่าทำไมล่ะคุณ
มาค่ะโอ้ยนี่ไงเราจะเจอบ่อแล้วนะคะเพื่อนๆ
บอกแล้วแห่แห่ทีเดียวไม่ต้อง
เจอบ่อแล้วค่ะเพื่อนๆยังไม่เจอบ่อนะคะเพื่อนๆ
แล้วก็ยังไม่เจอพ่อด้วย
ตาม มาค่ะ
กูจะไปทางนั้นวะ
เออกูก็คิดอยู่มันไม่เดินอ้อม
อ้าวเขาไปอ้อมทางไหนอะ
ป่ากล้วยปะ งั้นไปอีกทางครับปล่อยเขาเดินไป เดินตามมา
คันมาก
สงสัยเราจะมาผิดทาง
โอ๊ยโอ๊ย บอกเขาส่งเสียงเลยดิ
วู้ฮู้ เออโอเค อ้าวมาผิดทางอีกหรือวะเนี่ย
รองเท้าจะขาด เออ
เดี๋ยวขอเดินทางสะดวกก่อน
เอาไปค่ะ
สวัสดี
รู้เลย ตู้ยังจะโทรมาอีก ไม่เจียมเลย
นี่นะคะหมูย่าง
รู้อยู่ไม่ทำงานไง เขาบอกเขานั่งรถรอตามแล้วอ่ะ
เบาอีกเบาอีก เบาไฟอีก
ยังบอกเบาไปอีก
เบาได้เหรอ
เบาได้เบา
อุ้ยดำออก
เบาอันนั้นอะเบาไฟอีก
<laughs> เออยังไม่เบาอีก ต้มไก่อร่อยไหมติน
อร่อย
อืม
ไม่เผ็ดเหรอ
<laughs> ตินเผ็ดไหม
จะอยู่บ้านพี่มีสองอันนะเพราะพี่
เออ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ เราตื่นมาสายไปนิดนึงก็เลยไม่ทันได้ไปดูหมอกนะคะ แต่ว่าก็เก็บภาพบรรยากาศตอนเย็นๆไว้ให้ดูอยู่ อันนี้เป็นไร่ที่เป็นพื้นที่เป็นบริเวณพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะคืนนี้เราจะอยู่กันที่นี่อีกคืนนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูบรรยากาศตอนเช้าจะพยายามตื่นมาแต่เช้าเพื่อมาถ่ายรูปให้ดูว่าวังน้ำเขียวก็ยังเป็นพื้นที่ที่น่ามาท่องเที่ยวอยู่นะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ต่างกันแยกย้ายกันทำกิจกรรมส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวดิฉันเองก็อ่านหนังสือเตรียมสอนจ้า เพราะว่ามีสอนวันอังคารค่ะ เจอกันนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ หลังจากที่อยู่ที่เต็นท์แล้วเราก็อาหารหมดต้องออกมาหาอะไรกิน อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนะคะ แต่เราสั่งนี่เลยจ้า
ซีนได้ไง
กะเพราหมูกรอบและ ตำซั่วนะคะ ดูจุดนี้สิคะ มีปลาซิวอยู่ด้วยนะคะ มีปลาซิวน้ำซั่ว
ก็พี่บอลไป
ชิมเลยนะคะ
เหลือก็เหลา
แล้วก็เหลือเกาเหลาอีกอย่างหนึ่งที่สั่งนะคะ ชิมอันนี้ก่อน นี่นะคะ มีหมูกรอบ
นี่มันอ้วน
เป็นไง
อร่อยเหมือนกันเนี่ย
ที่ไหนก็เยี่ยมค่ะ เพราะว่าเราหิว
ตำซั่วเดี๋ยวชิมตำซั่ว
หรอ
หมูกรอบกรอบจริง ตำซั่วนะคะ
ไม่ชอบถั่วงอก
ตำซั่วเป็นตำปูปลาร้านะคะ
ไม่ชอบถั่วงอก
อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนะคะ มีทุกอย่าง มีทั้งก๋วยเตี๋ยวข้าว อาหารตามสั่ง แล้วก็ส้มตำ
กินน้ำมันจะอิ่มแล้ว
นัวตามตัวปลาซิวเลยค่ะ
มันไม่มา
เดี๋ยวรอเกาเหลาอีกทีหนึ่ง เกาเหลายังไม่มานะคะ พักไว้ก่อนละกัน ก็ ถ้าใครแวะมาแถววังน้ำเขียวนะคะ สามารถ ระหว่างที่กางเต็นท์อยู่แล้วกับข้าวหมดอ่ะ ก็มาแวะกินได้ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตจะอยู่ใกล้ๆกับ ถึงแล้วนี่เขาเรียกอะไรนะดัม สวนสตรอเบอรี่ค่ะ
นี่ไง
อยู่ข้างๆกันบรรยากาศดีนะคะ
มาแล้ว
โอเคนี่ออตินกินเฉาก๊วยนมสดค่ะเฉาก๊วยนมสดตินเป็นไงบอกหน่อยรสชาติ ชิมที่เฉาก๊วย อ่ะหนึบไหม
อร่อย
หนึบไหมดูดน้ำอร่อยปะ ตินน้องออตินลดความอ้วนอยู่ไม่กินเป๊ปซี่
เฮ้ย
โอเคค่ะ
อ้วน
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวบ๊ายบาย